สวัสดีครับวันนี้ก็จะมีเมนูผัดสะโพกไก่ใส่หน่อไม้สด วัตถุดิบก็จะมีหน่อไม้สด ไก่สด น้ำปลา น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ใบโหระพา พริกสด น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว พริกแห้ง กระเทียมโขลก ต่อมาจุดแก๊สใช้ไฟกลางตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันเริ่มร้อน ก็จะใส่พริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปผัด ผัดพริกแห้งใช้เวลาไม่นานนะครับ ถ้าผัดนานเกินไปเขาก็จะไหม้ ถ้าเป็นพริกสดก็ใช้เวลาเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ พริกเริ่มเหลืองหอมดีแล้ว ก็จะนำไก่ที่ล้างทำความสะอาดแล้วเลาะเอากระดูกออก หั่นเป็นชิ้นๆ ลงไปรวน ส่วนสะโพกไก่เป็นส่วนที่อร่อยนะครับ เขาก็จะมีหนัง มีเนื้อ มีเอ็น แล้วก็รสชาติของเนื้อเขาเวลาผัดหรือปรุงอาหารแล้ว ส่วนเนื้อเขาก็จะอร่อย เคี้ยวง่ายด้วยนะครับ เราก็จะรวนไปเรื่อยๆ ไก่เริ่มสุก ก็จะใส่หน่อไม้สด วันนี้ใช้หน่อไม้สด 5 ขีด เราได้หน่อไม้สดมาเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่น้ำต้มไว้ประมาณ 4-5 นาที รสชาติของความเฟื่อนของหน่อไม้ก็จะจางหายไปนะครับ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆให้เนื้อกับหน่อไม้แล้วก็พริกให้เข้าเครื่องกันเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเติมน้ำเปล่า 100 ml ปรุงเครื่องด้วยน้ำมันหอย น้ำตาลทราย น้ำปลา ผงปรุงรสไก่ ตามด้วยซีอิ๊วขาว คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน วัตถุดิบรายละเอียดผมจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ หลังจากนี้ก็รอน้ำเดือด เราก็จะคนสักพัก แล้วก็จะใส่พริกสด ใบโหระพา ผัดให้ใบโหระพาสุก ผัดสะโพกไก่ใส่หน่อไม้สด สูตรนี้อร่อยเข้มข้น ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยเข้ากันได้ดี สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ